มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นตรวจสอบสถานะ
ก็ อ๋ออ๋อ เอ้ยมันถ้ากดแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยดิใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยวปิดท้ายท่องท่องกอไก่ถึงฮอนฮอนฮุกอะ
ใช่ไหม ช้าช้างแล้วนะ พอจะกดเข้าไปกินปิดไว้ก่อน มันก็มันก็ช่วยให้ลดความแบบว่าใจหายได้นิดนึงว่าแบบแทนที่จะกดเข้าไปแล้วก็ว้าวขึ้นมาเลยหนึ่งสองสาม ดูของกินโอเคเริ่มนะคะคณะนิเทศศาสตร์
เอา เอาภาษาจีนอยู่นี่แหละ
อ่าภาษาจีนแล้ว
มีเพื่อนอีกคนที่ยื่นเหมือนกันแล้วที่ก่อนหน้าคือแล้วมันมีชื่อเขาอะค่ะคือถ้าเกิดว่าชื่อข้างหลังมันไม่เป็นชื่อเรา
เอาแล้ว
มันก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบเป็นชื่อใครหรือว่าจะไม่มีชื่อเราไหม จำจำได้ชื่อเพื่อนเรา เออ